ารถนำฐานข้อมูลบุคลากรดังกล่าว ไปใช้ประโยชน์ในการบริหารทรัพยากรบุคคลในสังกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีตัวชี้วัด ระดับความสำเร็จของการพัฒนาบุคลากร ซึ่งตามเกณฑ์การให้คะแนนของตัวชี้วัดดังกล่าว เป้าหมายในด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลที่ชัดเจน และมีการสื่อสารให้บุคลากรทราบ ดังกล่าวเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2556 ณ โรงแรมรีเจนต์ลอร์ด อำเภอเมืองลำปาง จึงได้จัดให้มีการฝึกอบรมเรื่อง การบริหารทรัพยากรบุคคลตามแผนพัฒนาบุคลากรของจังหวัดขึ้น
ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของการพัฒนา และค่านิยมในการทำงานแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ และดำเนินชีวิตตาม ข้าราชการในสังกัด ราชการบริหารส่วนภูมิภาคถือว่าเป็นตัวจักรสังกรรม โดดเด่นด้านการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและวัฒนธรรม ผู้นำด้านการ สังคมไทยอยู่ดีตามวิถีพัฒนาจังหวัด ประเด็นที่สอง ยุทธศาสตร์การพัฒนาสมรรถนะของข้าราชการเพื่อไปสู่องค์กรที่มีคุณธรรม นำสู่ความพอเพียง โดยได้กำหนดภารกิจไว้4ด้าน คือ ให้มีพลังกายที่เข้มแข็ง พลังใจที่พร้อมอุทิศเพื่อผลสัมฤทธิ์ของงาน คือมุ่งผลสัมฤทธิ์และคุณภาพของงาน ทีก็ย่อมาจากทีมเวิร์กสิ่งที่ถูกต้องและสังคมยอมรับตามคำรับรองการปฏิบัติราชการ ของจังหวัดประจำปี 2556 ตัวชี้วัดคือระดับความสำเร็จของการพัฒนาบุคลากร เป้าหมายและทิศทางด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ของจังหวัดข้างต้น และร่วมกันขับเคลื่อนและพัฒนาบุคลากรของจังหวัด ขอให้ทุกท่าน ได้นำความรู้และประสบการณ์ เพื่อจุดมุ่งหมายบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชน และอำนวยความ ก็อยู่ในความรับผิดชอบ ที่เราจะสร้างจิตสำนึกร่วมกัน และรับผิดชอบในการที่จะ
นายให้ทำงานอีกนั่นแหละใช่แล้วแต่ว่าเราเก่งดูแล้วว่าเราเป็นผู้ที่น่าจะรับผิดชอบงานนี้ได้ถ้าคิดลบเป็นไงครับงานเยอะแล้วนายให้งานอีก ไม่